ปรับราคาขึ้นใหม่กับเหรียญห้าสิบสตางค์ ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสมฤทธิ์สะสมเหรียญและธนบัตร เป็นเหรียญเล็กๆแต่ราคาไม่เล็ก สภาพผ่านการใช้ขั้นต่ำอย่างน้อยได้แน่ๆ หนึ่งหมื่น บาท ราคาขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทต่อเหรียญ เหรียญห้าสิบสตางค์ของปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญไม่ต้องแปลก ไม่ต้องเป็นพระเศียรตรง เป็นแบบปกติทั่วไป ดูแค่ปีพ.ศ. ก็มีราคา ส่วนท่านใดมีก็สามารถส่งรูปมาประเมินราคาได้เน้นย้ำนะครับว่าปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญห้าสิบสตางค์ สีทองเหลืองก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ